ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแก้ไขนะครับของข้อที่ ยี่สิบแปด นะนะครับสำหรับชุดสมรรถนะมขนะครับ ปี สองห้าหกสี่ นะครับ ก่อนอื่นพี่ขอขอโทษน้องจริงๆนะครับ ที่พี่เฉลยผิดในข้อนี้นะ วิธีที่ถูกเนี่ยทำยังไงไปดูวิธีการทำกันนะครับ ข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับ มุมภายนอกแต่ละมุมของรูปเก้าเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ วิธีการทำนะครับ เราไม่สามารถหามุมภายนอกได้ตรงๆนะครับ สิ่งที่เรารู้เนี่ยก็คือสูตรของผลรวมของมุมภายในนะครับ เราไปดูวิธีการทำกันนะ จากสูตรนะครับ ผลรวมของมุมภายในนะครับ สูตรมันนะครับก็คือ n ลบสองคูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ โดยที่ n เนี่ยก็คือจำนวนเหลี่ยมนะครับ ซึ่งข้อ ยี่สิบแปด เนี่ย n ก็คือ เก้า เหลี่ยมนะครับ ดังนั้นแทน n เป็น เก้า นะ เก้าลบสอง นะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ จะมีค่าเท่ากับ เก้าลบสอง นะครับ ได้ เจ็ด เนาะ คูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด คูณศูนย์ ได้ ศูนย์ นะครับ เจ็ด คูณแปด เป็น ห้าสิบหก ใส่ หก ทด ห้า นะครับ เจ็ด หนึ่ง เป็น เจ็ด รวม ห้า ครับ ก็เป็น สิบสอง ดังนั้นผลรวมของมุมภายในทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แต่ว่าโจทย์บอกว่าแล้วแต่ละมุมล่ะ กางกี่องศา แต่ละมุมนะครับ ดังนั้นข้อนี้มันเป็นรูปเก้าเหลี่ยมใช่ไหมครับ ให้น้องเอาผลรวมของมุมภายในทั้งหมดเนี้ยมาหารด้วย เก้า ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้า หนึ่ง เป็น เก้า ใช่ไหม เก้า หนึ่ง เก้า ไป สิบสอง เศษ สาม ใช่ไหมครับ รวม หก เป็น สามสิบหก เก้า สี่ สามสิบหก นั่นหมายความว่าผลรวมของมุมภายในแต่ละมุมนะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานั่นเอง คราวนี้นะครับ โจทย์บอกว่าแล้วมุมภายนอกครับ โจทย์ต้องการนะ เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ วิธีการทำนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่เราได้มาเนี่ย ให้น้องครับ จำไว้นะ เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้งครับ แล้วก็ลบออกจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบ องศานั่นเองนะครับ สำหรับข้อนี้ ดังนั้น สี่สิบ องศาตรงกับช้อยข้อที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ พี่อยากจะขอเสริมให้น้องนิดนึงนะคะ ว่าทำไมเราเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้ง แล้วก็ลบด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบ มันมีนิยามของมันอยู่นะ นิยามบอกไว้ว่านะครับ มุมภายในนะครับ บวกด้วยมุมภายนอก จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเสมอนะครับ ดังนั้นถ้าน้องรู้ว่ามุมภายในเท่าไหร่ อยากรู้มุมภายนอก ให้น้องเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้ง ลบด้วยมุมภายใน น้องก็จะได้มุมภายนอกนั่นเองนะครับ พี่ก็ต้องขอโทษน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับ ที่พี่เฉลยผิดในข้อนี้นะ นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องเจอข้อไหนที่รู้สึกว่าพี่เฉลยผิดยังไงเนี่ย ก็รบกวนน้องคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วพี่จะทำการรีเช็คให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ในคลิปก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ